สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมคนส่องเลขครับ
มาดูอองนะครับ
วันนี้นะครับ สงกรานต์แล้ว
ใช่ ขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกัน
เพื่อจะเอาไปใช้ในเทศกาล
ใช่
ได้
จะได้มีเงินเที่ยวช่วงสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแล้วกันนะ ไปกันครับ ไปครับ ขอให้โชคลาภกับ FC
ทุกคน
ทุกคน
ที่ได้ดู
ที่ได้รับชมคลิปของพวกเราด้วยนะครับ
เอา
ปังๆ เด้อ สาธุ สาธุ
เอา 411
เฮ้ย นู่นมัน 68 มันเป็นไง
มา ขอจุดเลขธูปมงคลไว้ตรงนี้ได้ไหม สักอันหนึ่งมา
จุดเลย ของเขาดิ เอ้ย ไม่ใช่ดิ
ของเขา สาธุ
ขอเลขแม่นๆ มัน
ขอให้ปังๆ เด้อ สาธุ สาธุ ปังๆ เลขนี้นะครับ
ชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ
สาธุ อันนี้จะเป็นเลขธูปมงคล เป็นแม่ตะเคียน เลขธูปแม่ตะเคียน วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูเลขกันนะ ทุกคน เดี๋ยวไปไหว้ศาลยายหอมก่อนนะครับ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะเขย่าเซียมซีจากตรงนี้นะทุกคนเนาะ จากศาลยายหอมนะครับ ก็ขอให้เป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านทางบ้านเนาะ ขอให้ปังๆ เด้อ สาธุ จริงๆ ที่นี่นะทุกคน มันจะมีโอกาสที่มันจะเข้าเลขธูปด้วย เลขกระบอกเซียมซีด้วย ก็ขอให้ตามเลขเซียมซีด้วยแล้วกันเนาะ สาธุ สาธุ นั่น ออกมาแล้ว อุ้ย ออกง่ายด้วยอะ เลข 6 นะทุกคน เลข 6 นะครับ สาธุ
ตรงมาเลขขึ้นบนเนาะ
8 เลข 8 นะครับ
68 ตรงครับ ตรงกับคืนเมื่อคืน
7
687
687 หรือว่า 987 เนาะ สาธุ ถ้าเลขออกมาเรียงแบบนี้นะ ผมว่าแนะนำว่าควรตัดสองตัวนะครับ ควรตัดสองตัวแล้วกันเนาะ ในรอบประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมไปส่องเลขศาลพระก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวผมมาดูศาลนี้ไปครับ อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนส่องเลขธูปมงคลนะครับ ทุกคน อุ้ย ฮะ อุ้ย ชัดขนาดนี้ เลขอะไร อุ้ย ทุกคน ตั้งแต่จุดธูปอันนี้มา อันนี้ชัดสุดแล้วล่ะ ตั้งแต่ได้จุดของเลขธูปของบริษัทนี้ที่ได้บูชามานะทุกคน เลขนี้คือ 236 นะครับ 236 หรือว่า 239 เป็นธูปอันเดียวที่เคยจุดมาแล้วชัดมากๆก็ทุกคนก็คือเลขนี้เลย เนาะ อุ้ยแปลกไม่เคยเห็นเขาทำชัดขนาดนี้ไงปกติเขาก็จะแบบให้เลขมันเหมือนปฏิทินจีนใช่ไหมพอมันเป็นเลขแบบนี้ปุ๊บโอ้ยชัด ทุ่มไหมทุกคนทุ่มเลยเนาะ เนี่ยชัดเลยนะ เอ้ยชัดจริงๆ39 36เนาะ26 29โอ้หลายตัวอยู่เนาะ แต่ก็ลองตัดดูทุกคนนะครับเผื่อเป็นเลขนำโชคเนาะเทียบกับสำนักอื่นๆด้วยนะทุกคนที่เขาให้เลขมาเนาะก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งเนาะทำให้ทุกคนได้รับโชคในรอบต่อไปก็เป็นได้นะครับก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกันเนาะปังๆนะทุกคนนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในศาลยายหอมนะครับอยู่เนินพระจังหวัดนครปฐมนะครับก็วันนี้มาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับก็มากับ มาดูอองกับ บ่าวไอ้คนใหม่ด้วยนะครับวันนี้เรามาขอโชคเนาะเมื่อกี้มีการเสี่ยงเซียมซีนะครับแล้วก็ขอโชคจากศาลพระแล้วก็ศาลนี้เป็นศาลยายหอมนะครับก็มาเสี่ยงเซียมซีกันนะครับก็วันนี้ได้เลข2ชุดเนาะทุกคนเอาไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเลขที่เราได้เมื่อกี้ท่านผู้ชมเนาะก็จะมีเลขที่ ศาลพระเนี่ยผมจุดธูปเลขมงคลได้เป็น236ทุกคน236หรือ239ก็ได้อย่าลืมว่าเอาไปตัดเสียงไปตัด2ตัวนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยแล้วกันนะครับส่วนศาลยายหอมเมื่อกี้เซียมซีนะครับที่ เขย่าออกมาเมื่อกี้ก็เป็น6 6 7 8หรือว่า6 8 7นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้รับโชคกับพวกเราอย่าลืมนะครับตัว6ก็ตีเป็น9ได้ด้วยนะทุกคนอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโออื่นๆของพวกเราด้วยแล้วกันวันนี้ผมคนส่องเลขบ่าวคนใหม่แล้วมาดูอองโตลาท่านผู้ชมก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปแล้วขอให้ทุกคนได้รับโชคงวดวันที่1 เมษายนร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้สงกรานต์นี้นะครับจะได้มีเงินเที่ยวมีเงินทำบุญกันวันนี้ลาไปแล้วท่านผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ